เมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องพี่น้องจ๋า นัวนัวข้นข้นแซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ทำเองกินเองอร่อยเองแซ่บเองพี่น้องแซ่บอีหลี มาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บ แม่น้องชวินใส่เห็ดพร้อม เห็ดตลาดดอกจ้า เห็ดตลาดที่มันอยู่ในกล่องจ้ะบ่ได้ไปเก็บเห็ดข้างนอกนำหมู่ <laughs> น้องชวิน กระชายพี่น้องจ๋ามักกินกระชาย เอาน้ำใส่อเจาะก่อน เอาน้ำใส่อเจาะ ผู้ใดมักกินกระชายเนี่ยแม่น้องชวินมักกระชายจ้ะ เส้นเหนียวดีดีเอาน้ำจะเฮีย มากินนำกันจ้ะ อยากสิเอามือหยุมอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าอันบ่คักแม่จ้ะ กินแบบหยุมมือบ่เก่งแล้วจ้ะก็เลยเอาแบบ กินซ้อนแบบซี้เลย หยอกกันแล้วพ่อกับลูก เสียงดังอีหลี ต้นหอมกับต้นใหญ่ๆ <laughs> มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวค่ำผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมากินขนมจีนกับแม่น้องชวินเอ้ยเสียงหยอกกัน <laughs>